ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท PTT Global Chemical น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้พบกันในวันศุกร์ 13 กันยายนนะครับเลขดีซะด้วยเปิดตลาดมาวันนี้ตลาดหุ้นไทยนะครับดัชนี SET Index เปิดที่ 1,390.49 จุดนะครับปรับลดลง 7.41 จุดแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ในแดนลบโดยตลอดประมาณ 33 นาทีที่เปิดตลาดมานะครับโดยลงไปต่ำสุดนี่ก็ลบไป 10.04 จุดนะครับดีที่สุดนี่ลบ 2.35 จุดบรรยากาศตอนนี้เข้าใจว่าเดี๋ยวตอนช่วงบ่ายๆก็คงจะได้เห็นนะครับมูลค่าการซื้อขายน่าจะเริ่มบางลงนะครับเพราะว่าตอนนี้ นักลงทุนทั้งหลายทั่วโลกเองก็คงจะเข้าสู่ช่วงระยะเวลาของการรอคอยนะครับความชัดเจนของการประชุมคณะกรรมการ FOMC ธนาคารกลางของสหรัฐในวันที่ 17-18 นะฮะเขาจะตัดสินใจลดเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจลงหรือไม่นะฮะหรือว่าจะยกไปเป็นการประชุมคราวต่อไปก็คงจะได้ทราบความชัดเจนกันนะฮะเพราะฉะนั้นบรรยากาศการซื้อขายก็คงจะซึม หุ้นก็คงจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับทั้งแดนลบแดนบวกแล้วแต่สภาพปัจจัยที่อาจจะเข้ามากระทบ ในแต่ละตลาดกันไปนะครับส่วนเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยก็เปิดตลาดมาจริงๆก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆอยู่ในแดนบวกนะครับในช่วงครึ่งวันแรกนะครับแต่ว่าพอช่วงบ่ายก็จะมีแรง ขายทำกำไรออกมานะครับหลังจากที่ดัชนีพยายามที่จะขึ้นไปทดสอบระดับ 1,423 จุดแต่ว่าพอขึ้นไปแล้วไม่สำเร็จนี่ก็ทำให้มีแรงเทขายต่อเนื่องนะฮะใกล้ๆปิดตลาดนี่ก็เลยมีแรงขายกดลงมาจนกระทั่ง ปิดตลาดนี่อยู่ในระดับเกือบจะเรียกว่าต่ำสุดของวันเลยนะครับปิดที่ลบไป 13.28 จุดนะครับ 0.94% ดัชนีก็ปิดที่ 1,397.90 จุดนะฮะมูลค่าการซื้อขายก็เริ่มย่อลงมาจากวันก่อนหน้านี้นะครับมาอยู่ที่ 42,874.58 ล้านบาทนะโดยจำแนกการซื้อขายปรากฏว่าเมื่อวานนี้นักลงทุนประเภทสถาบันขายสุทธินะครับ 477.42 ล้านบาท นะบัญชีหลักทรัพย์เรือ prop trade นะฮะตอนนี้กำลังคุยกันอยู่ในสมาคมโบรกเกอร์นะว่าจะหาทาง ที่จะ มีมาตรการออกมาเพื่อไม่ให้เป็นที่ครหานะว่าช่วงบ่าย 4 โมงมีปฏิบัติการอะไรกันหรือไม่นะเอาเปรียบรายย่อยหรือไม่นะครับก็เมื่อวานนี้ก็ขายสุทธิไป 370.03 ล้านบาทนะในขณะที่นักลงทุนต่างชาติแล้วก็นักลงทุนในประเทศนะ เมื่อวานนี้ซื้อสุทธิทั้ง2กลุ่มนะครับนักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิไป74ล้านบาทก็ถือว่า ซื้อสุทธิมาต่อเนื่องติดต่อกันในสัปดาห์นี้ตลอด4วันทำการนะครับส่วนนักลงทุนในประเทศเมื่อวานนี้ซื้อสุทธิไป 173.45 ล้านบาทนะครับ5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดก็ยังเป็นกลุ่มเดิมๆนะครับทรูอันดับ1 Advance อันดับ2กสิกรไทยอันดับ3ช.การช่างอันดับ4แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์อันดับ5นะส่วนใหญ่ก็ปรับลดลงหมดนะครับสำหรับหุ้นของ5อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดมาดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นยุโรปและก็สหรัฐกันนะครับก็อย่างที่เรียนนะครับตอนนี้นักลงทุนก็ wait and see นะครับเพราะฉะนั้นดัชนีหุ้นก็จะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆเมื่อวานนี้ Financial Times ก็บวกขึ้นไปเล็กน้อยนะครับไม่ถึง1จุดนะครับ บวกไป 0.55 จุดหรือว่า 0.01% เกือบจะไม่เปลี่ยนแปลงทีเดียวนะครับแต่ว่า DAX เยอรมันกับ CAC 40 ซึ่งเป็นสมาชิกสำคัญอยู่ในกลุ่มยูโรโซนปรากฏว่า เมื่อคืนนี้ตามเวลาบ้านเรานั้นก็มีการแถลงตัวเลขภาคการผลิต การผลิตในภาคอุตสาหกรรมนะครับเป็นตัวเลขเดือนกรกฎาคมนะโดยสถาบันยูโรสแตทเนี่ยก็ปรากฏว่าปรับลดลงนะครับ 1.5% ในขณะที่มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะเพิ่มประมาณ 1% กว่าๆนะครับก็เรียกว่าสวนทางกันก็ทำให้ย่อลงมานะครับDAX นี่ปรับลดลงไป 1.73 จุดนะครับ 0.02% ไม่มากนะครับแต่ว่า CAC 40 ก็มากขึ้นหน่อยนะฮะปรับลดลงไป 12.48 จุดหรือว่า 0.30% มาดูตลาดหุ้นสหรัฐครับเมื่อคืนนี้ก็ปรับลดลงทั้งดาวโจนส์ทั้ง NASDAQ แล้วก็ S&P 500 นะครับดาวโจนส์ลงไป 0.17% NASDAQ ก็ปรับลดลงไป 0.24% S&P 500 ปรับลดลงไป 0.34% มูลค่าการซื้อขายค่อนข้างเริ่มบางลงแล้วนะครับเมื่อคืนนี้มีตัวเลขของการจ้างงาน ออกมานะครับก็คือผู้ยื่นขอรับสวัสดิการการว่างงานปรากฏว่าปรับลดลงค่อนข้างมากนะครับ ถึง 30,000 กว่ารายนะครับทำให้ตัวเลขรวมเนี่ยเหลือ 290,000 จาก 320,000 เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแต่แล้วก็ตามครับตัวเลขนี้ไม่ได้มีนัยยะสำคัญที่จะทำให้นักลงทุนนำมาประกอบการพิจารณาในการลงทุนนะครับเนื่องจากว่ามี2มลรัฐครับไม่ได้แจ้งตัวเลขเข้ามาในการประกาศเมื่อคืนนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขก็ยังไม่สมบูรณ์นักลงทุนจึงไม่ยึดถือเป็นตัวเลขที่ถูกต้องนะครับ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ก็เรียกว่าทรงๆเป็นลักษณะ sideway down นะครับก็คือ ค่อนข้างที่จะอยู่ในแดนลบกันนะครับแต่ว่าก็อยู่ในกรอบแคบๆอันนี้เคอีนี่เปิดตลาดมาก็ลบเลยนะครับล่าสุดนี้ก็ปรับลดลงอยู่ 45.13 จุดหรือว่า 0.31% นะครับเซี่ยงไฮ้ลบ 0.57% นะครับห่างเซ็งก็ลบ 0.44% สเตรทไทม์สิงคโปร์ลบ 0.22% จาการ์ตานะครับเพื่อนบ้านเราลบลงไปเล็กน้อยครับ 0.07% ในขณะนี้นะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์ก็ลบลงไปค่อนข้างแรงนะครับ 1.77% นะก็ถือว่า แดงกันไปโดยส่วนใหญ่เลยนะครับตลาดเอเชียเปิดตลาดมาเช้าวันนี้ส่วนค่าเงินค่อนข้างผันผวนครับเปิดตลาดมาเงินบาทเปิดตลาดมาเช้าวันนี้ 31.73 ถึง .75 นะครับเปรียบเทียบกับที่ปิดตลาดก็ต้องถือว่าแข็งค่าขึ้นเล็กน้อยนะครับเพราะว่าปิดตลาดเมื่อวานนี้ 31.75 ถึง .77 นะครับแต่ว่าหลังจากเปิดตลาดไปได้ไม่นานนะครับปรากฏว่าเงินบาทก็มีทิศทางที่เริ่มอ่อนค่าลงเล็กน้อยล่าสุดนี้ก็มาอยู่ที่ 31.83 ถึง 31.85 เช่นเดียวกับเยนนะครับหลังจากที่มีทิศทางแข็งค่าตอนนี้อ่อนค่าลงมาอยู่ที่ 1,315.80 แล้วก็เช่นเดียวกับยูโรเช่นกันนะฮะก็เริ่มมีทิศทางที่ดอลลาร์ก็เริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับยูโรก็อ่อนค่าลง ส่วน มาดูที่ราคาน้ำมันครับปรากฏว่าราคาน้ำมันเริ่มกระเตื้องขึ้นนะครับหลังจากปรับลดลงซึ่งก็ส่งผลทำให้เช้าวันนี้บางจากปตท.ก็ปรับน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอลลง50 สตางค์นะครับ E85 ก็30 สตางค์ดีเซลคงเดิมมีผลตั้งแต่เมื่อตี 5ที่ผ่านมานะครับแต่ว่าเมื่อคืนนี้ราคาน้ำมันในตลาดโลกเริ่มขยับขึ้นนะครับ WTI บวกขึ้นไป1เหรียญ4เซนต์เบรนท์บวก1เหรียญ13เซนต์ดูไบเมื่อวานนี้บวกไป43เซนต์วันนี้เข้าใจว่าจะบวกต่อนะครับก็คงจะมีผลต่อค่าการตลาดของเรา มาที่เรื่องของ LPG ครับก็ทาง CEO ของปตท.นะครับคุณไพลินชูโชติถาวรล่าสุดนี้ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าทาง PTT และปตท.เองตอนนี้ก็ต้องเตรียมที่จะชี้แจงเรื่องของ LPG ต่อสื่อแล้วก็เวทีเสวนาต่างๆนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สังคมได้รับข้อมูลที่บิดเบือนเพราะว่าที่ผ่านมาปตท.เองก็ถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งที่ปตท.เองไม่ได้รับประโยชน์จากการปรับขึ้น LPG ในครั้งนี้แต่ประการใดนะส่วนท่านผู้ชม ซึ่งอยู่ในข่ายที่จะได้รับสิทธิ์เรื่องก๊าซ LPG ซื้อก๊าซ LPG ในราคาเดิมก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ย้ำเตือนอีกครั้งนะครับ02 140 7000 นะครับ ส่วนปฏิบัติการขจัดคราบน้ำมันที่อ่าวพร้าวจนถึงวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับก็ปรากฏว่าสามารถขจัดคราบน้ำมันแล้วก็ลำเลียงขยะปนเปื้อนน้ำมันดิบนะออกจากอ่าวพร้าวโดยเรือของกองทัพเรือไปยังท่าเรือนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดโดยได้รับการสนับสนุนจากการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะซึ่งขยะปนเปื้อนน้ำมันดิบทั้งหมด ถูกนำไปรวบรวมไว้ที่โรงกลั่นน้ำมันของ PTTGC นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับซึ่งก็ได้มีการแยกประเภทแล้วก็ส่งกำจัดตามมาตรฐานที่กรมโรงงานอุตสาหกรรมกำหนดเอาไว้ตามกฎหมายต่อไปนะครับเอาละครับวันนี้เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ช่วงหน้ามาดูความเคลื่อนไหวของราคาทองคำครับ
เราเคยฝันว่า พลังงานและวัสดุสังเคราะห์ จะปลอดภัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วันนี้สิ่งที่เราฝันได้เริ่มกลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
ราคาทองคำที่ตลาดโคเม็กซ์เมื่อคืนนะครับสัญญาล่วงหน้าส่งมอบเดือนธันวาคมปรับลดลงค่อนข้างแรงนะครับเมื่อคืนนี้ลงมาถึง33เหรียญ20เซนต์นะครับทำให้ราคาทองคำก็ปิดที่ 1,330 เหรียญ60 เซนต์ราคาตลาดสปอตก็ประมาณนี้แหละครับเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับประมาณ 1,330 เหรียญนะครับแต่ว่าพอมาซื้อขายกันที่ฝั่งเอเชียเช้าวันนี้ก็ยังย่อลงไปต่อนะครับจนกระทั่งเห็นการเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 1,320 กว่าเหรียญแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแนวรับต่อไปหลังจากที่หลุดแนวรับ 1,350 เหรียญมาอย่างรวดเร็วนะ ผ่านไปเพียงเมื่อวานนี้วันเดียวนี่หลุดไป1แนวรับนะครับสำคัญนะก็แนวรับที่สำคัญต่อไปก็คือ 1,320 ถ้าวันนี้ยืนอยู่ 1,320 ไม่อยู่ก็ต้องไปรับกันที่ 1,300 แล้วนะครับก็ส่งผลให้สมาคมค้าทองคำเช้าวันนี้ประกาศราคาทองคำ 96.5% ครั้งแรกนี่ปรับลดลงไป 150 บาทนะครับก็โดยอ้างอิงราคาสปอต 1,327 เหรียญ50 เซนต์แล้วก็อ้างอิงอัตราแลกเปลี่ยนที่ 31 เหรียญ84 เซนต์นะครับตอนนี้เรื่องซีเรียซึ่งเป็นตัวที่ดันราคาทองคำขึ้นไปรู้สึกว่าทั้งนักลงทุนทั้งหลายก็ผ่อนคลายนะครับก็คงจะทำให้ราคาทองคำเริ่มย่อลงนะครับนักลงทุนก็พึงระมัดระวังนะครับวันนี้หมดเวลาของรายการครับต้องลาท่านผู้ชมไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้สวัสดีครับ